พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นพิเศษจำนวน สอง รุ่น จากทั้งหมด แปด รุ่นในงานมอเตอร์โชว์ สองพันสิบแปด ที่กำลังจัดขึ้นอยู่ในขณะนี้ รุ่นแรกก็คือ Monkey หนึ่งสองห้า ฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีของ Monkey รุ่นที่สองก็คือ Super Cub ซี หนึ่งสองห้า ฉลองครบรอบ หกสิบ ปีของ Super Cub ยอดขายมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านคัน โดย Monkey หนึ่งสองห้า เปิดราคามาตรฐานอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ในงานมอเตอร์โชว์นั้นเป็นราคาแนะนำ เก้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ขณะที่ Super Cub ซี หนึ่งสองห้า เปิดราคามาตรฐานอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาท ราคาแนะนำในมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ แปดหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ซึ่งทั้งสองรุ่นนะครับเปิดให้จับจองอย่างเป็นทางการ และเพียงแค่ สาม วันแรกของการเปิดงานก็คือวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ซึ่งเป็นรอบของสื่อมวลชน วันพุธ ยี่สิบแปด วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า ทั้ง สาม วันนี้ปรากฏว่ายอดจับจองของ Monkey หนึ่งสองห้า และ Super Cub ซี หนึ่งสองห้า นั้นเกิดปรากฏการณ์จับจองถล่มทลายเกินความคาดหมาย ทั้งสองรุ่นนะครับมีตัวเลขจับจองรวมกันทั้งสิ้นกว่า สามร้อย คัน ซึ่งต้องบอกเลยครับว่าไม่มีใครคาดคิดนะครับว่าการจับจองของเจ้า Monkey และ Super Cub จะเกิดปรากฏการณ์ถล่มทลายเช่นนี้ โดยเฉพาะวันแรกของการจัดงานมอเตอร์โชว์รอบสื่อมวลชนนั้น ปรากฏว่าสำนักแต่งไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ แห่งนะครับเดินกันขวักไขว่เต็มบูธ Honda ทุกคนมองเห็นแล้วครับว่าอนาคตนั้นสองรุ่นนี้จะมีการตกแต่งกันอย่างมากมาย จึงได้มีการจับจองไปเพื่อทำการ modify และออกแบบแต่ตกแต่งเพื่อออกขายในอนาคต Monkey หนึ่งสองห้า ตัวแต่งโชว์ที่มีราคากว่า สองแสน บาท ก็มีผู้จับจองไปเรียบร้อยแล้วในขณะนี้ ซึ่งก็คาดหมายได้ง่ายๆครับว่าอีก สิบ วันที่เหลือของการจัดงานมอเตอร์โชว์ยอดจองของทั้ง Monkey หนึ่งสองห้า และ Super Cub ซี หนึ่งสองห้า นั้นน่าจะทะลุเกินกว่า หนึ่งพัน คันอย่างแน่นอนครับ ต้องอย่าลืมนะครับว่า สาม วันแรกของการจัดงานนั้นเป็นวันทำงาน อังคารพุธพฤหัส เพราะฉะนั้นอีก สิบ วันที่เหลือยังมีเสาร์อาทิตย์อีกถึง สี่ วันด้วยกัน ตัวเลขการจับจองจะทะลุเกินกว่า หนึ่งพัน คันไปมากน้อยแค่ไหน ติดตามข่าวคราวกันต่อไปในโอกาสหน้ากำหนดการวางจำหน่ายของ Monkey หนึ่งสองห้า นั้นอยู่ในช่วงกลางปีนี้นะครับ ส่วน Super Cub ซี หนึ่งสองห้า อาจจะต้องถอยร่นไปถึงช่วงปลายปี แต่ก็ไม่แน่ครับว่าถ้ายอดจับจองถล่มทลายแบบนี้แล้วก็ Honda อาจจะมีการเร่งการผลิตที่เร็วขึ้นก็เป็นได้ หลังจบงานมอเตอร์โชว์แล้วนะครับ ทั้งสองรุ่นนี้จะไปจอดโชว์อย่างโดดเด่นที่ Cub House เอกมัยซอยสามนะครับ ใครสนใจก็ไปดูกันได้ครับ ตัวจริงนั้นจะสวยงามน่าขับขี่เพียงใด จะน่ารักแค่ไหนกับเจ้า Monkey หนึ่งสองห้า นั้นไปดูกันได้ครับ ในปีนี้จะมีเพียงแค่ Cub House Honda เพียงแห่งเดียวที่เอกมัยซอยสาม ส่วนจากนี้ไปอีก สอง ปีข้างหน้า จะมีการขยายโชว์รูม Cub House ออกไปทั้งหมด สี่สิบ แห่งทั่วประเทศไทย เน้นโจทย์ใหญ่ๆก่อนนะครับ ส่วนโจทย์เล็กๆนั้นก็อาจจะมีในภายหลัง เรื่องราวของ Monkey หนึ่งสองห้า และ Super Cub ซี หนึ่งสองห้า จะเป็นอย่างไร ติดตามกันต่อไปในสัปดาห์หน้าครับ